สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน ผังสาระการเรียนรู้ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน แบ่งออกเป็นลักษณะหน้าที่ของอวัยวะภายนอก ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน ธรรมชาติของการเคลื่อนไหว และการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการออกกำลังกาย ธรรมชาติของการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทั้งคน สัตว์ และพืช มีการเคลื่อนที่จากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งด้วยการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน เช่น เราเดินไปโรงเรียน ม้าวิ่งในทุ่งหญ้า ต้นตำลึงเลื้อยพันรั้ว สิ่งมีชีวิตมีท่าทางการเคลื่อนไหวที่ต่างกันตามลักษณะ รูปร่างและอวัยวะ เช่น คนมีขาสำหรับเดิน นกมีปีกสำหรับบิน ปลามีครีบและหางสำหรับว่ายน้ำ การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตมีลักษณะดังนี้ การเคลื่อนไหวของสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เอง สัตว์แต่ละชนิดมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันตามลักษณะ รูปร่าง และถิ่นที่อยู่ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวของสัตว์ การเคลื่อนไหวของสัตว์ จะสังเกตได้ว่าแมว เดินบนพื้นดิน นก บินบนท้องฟ้า ปลา ว่ายอยู่ในน้ำ และกระรอก ไต่อยู่ตามต้นไม้ สัตว์ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เพื่อหาอาหาร เมื่อสัตว์ได้กินอาหารก็จะทำให้สัตว์มีการเจริญเติบโต สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ การเคลื่อนไหวของพืช พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนสัตว์ แต่พืชก็มีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงได้ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวของพืช การเคลื่อนไหวของพืช ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะหุบเมื่อมีแมลงตกลงไป ผักบุ้ง ทอดยอดยาวขึ้นบนผิวน้ำ ต้นไมยราบ หุบใบเมื่อถูกสัมผัส และดอกไม้ผลิบานในยามเช้า นี่คือลักษณะการเคลื่อนไหวของพืช พืชจะมีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเจริญเติบโต เช่น ผักบุ้งที่ขึ้นบริเวณที่แห้งแล้งไกลแหล่งน้ำ จะพยายามทอดยอดออกไปหาแหล่งน้ำบริเวณใกล้เคียง ต้นตำลึงที่ขึ้นอยู่บริเวณริมรั้ว จะพยายามทอดยอดไปหาแสงแดดเพื่อช่วยในการสร้างอาหาร